เราจะมาเปิดอัลบั้มของชิโน่กันนะ เป็นครั้งแรกที่เล่นแล้วแบบได้ทุกรูปเลย เพราะว่าเราใช้คำตอบที่มันมีเพชรหมดเลยทุกอันเลยตัวเอง คือเพชรเนี่ยมันจะเป็นการเลือกคำตอบที่แบบคำตอบพิเศษอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบได้รูป อย่างอันแรกอันเนี้ยคือพอเราเลือกคำตอบที่มันมีเพชรปุ๊บใช่ปะ รูปขึ้นเลย อันนี้จะเป็นรูปรูปเดียวกับในเฟซเลย รูปนี้รูปที่สองอยู่ในตอนพิเศษ เราในบรรดารูปทั้งหมดอะเรารู้สึกว่าเราชอบรูปนี้มาก ไอ้รูปที่สองเนี้ยเราต้องเลือกคำตอบที่เอาริบบิ้น แต่เดี๋ยวพวกคำตอบอะไรอย่างเงี้ยดูได้ในคอมเมนต์เลยเราจะพิมพ์แบบละเอียดยิบเลย อันนี้แค่มาพูดคร่าวๆเนาะ รูปนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นรูปแบบได้ทุกคนอัตโนมัติหรือเปล่า นี่ แล้วก็อันนี้ อันนี้ต้องเลือกจูบถึงจะได้รูปนี้ รูปนี้จำคำตอบไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดูในคอมเมนต์เนาะ แล้วก็รูปนี้ก่อน บทนี้น่าจะก่อนตอนที่จะเป็นตอนสุดท้าย หมายถึงตอนสุดท้ายที่รอตอนต่อไปอะ เออ <laughs> เราเล่นแล้วแบบ เอ้ย ทำไมมันมีแค่นี้ เขาน่าจะแบบปล่อยมาให้จบตอนเลยเนาะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเรากับชิโน่อยู่ที่ หกสิบ อืม จริงๆอะเราอยากอ่านของคนอื่นบ้างอะ แบบว่า อีกสามคนที่เหลือ แต่ว่าไม่ ไม่เห็นว่าแบบมีใครทำเลยอะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีใครทำหรือว่าตัวเองทำแบบคอมเมนต์บอกได้นะ คือแบบอยากอ่านนะ คือถ้าเราเริ่มเนื้อเรื่องใหม่ เรากลัวว่าตอนต่อไปมันจะมาอย่างเงี้ย แล้วคือ <laughs> มันเล่นหลายบทอะ คือตอนแรกอะเราจะลองเล่นใหม่ดูใช่ปะ รีเซ็ตใหม่ เพราะว่าเนี่ยเรารูปอื่นๆอะเราอยากได้รูปที่เหลืออีกรูปหนึ่ง เซิร์ชก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วถ้ามันมีตอนใหม่อะทุกคนสะกิดบอกเรานิดนึงเนาะ <laughs> เราจะได้กลับมาเล่น